แล้วไม่มีใครดุแล้วไม่มีครูด้วย ไม่มีใครปาแปรงและปา
คมของทุกปี เป็นวันต่อต้านคอร์รัปชันสากล และค่ะ โดยมีผู้เข้าร่วมรับชมประมาณ 2,000 กว่าคนเลยทีเดียวนะคะ
ผู้บริหารสำนักงานปปช หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคีได้ประกาศเจตนารมณ์ร่วมกันรณรงค์ต่อต้านคอร์รัปชันภาคส่วนทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม และภาคีเครือข่ายเพื่อให้มีความทันสมัย มีความเป็นสากลเชิง ตลอดจนการสร้างวัฒนธรรมสุจริต เพื่อหล่อหลอมผู้อื่นกระทำการทุจริต ที่จะส่งผลให้เกิดความเสียหายในระดับสากล ในโอกาสนี้ผมขอเชิญชวนพี่น้องด้วยการประพฤติปฏิบัติตนด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
นะคะพอดีว่าการประเมินปีนี้จะเป็น
ถูกไหม
ไม่ได้จ้างที่
รวมทั้งปลูกฝังค่านิยมความซื่อสัตย์สุจริต
2 1ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะคะ เราทุกคนจะไม่ทำไม่ทนไม่เฉยต่อการทุจริตอีกต่อไปค่ะ แล้วก็ ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ
สำคัญเคยมารู้มือไหนมือขวานี่ดิ เรื่องเพื่อทราบสองเรื่อง ก็ จากนั้นก็ไปการสำคัญในที่ประชุมวันนี้ ก่อนก็คือเป็น
TA Award 2021 นะคะ เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลัง 1,300 หน่วยงานนะคะ โดยคณะกรรมการปปชนะคะ ได้
ในส่วนที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขนะครับ ก็จะเป็น ฝ่ายเลขาได้จัดทำรายงานสังคมแล้วนะครับ เพื่อพัฒนาและยกระดับคะแนนการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส
นะคะ AA ค่ะ ระดับ AA ค่ะ ระดับ AA ค่ะ 5.98 นะคะ ผลคะแนนอยู่ในระดับ AA ค่ะ